กุยช่ายของเราก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ความยาวเกือบ1ไม้บรรทัดได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวทำการตัดนะคะ สัก2อาทิตย์นะคะ ก็นำปุ๋ยคอกนะคะมาให้เขานะคะ อันนี้มัน นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกรากออกมาใหม่นะคะ แม่หมูฟาร์มสุขสวัสดีค่ะ วันนี้แม่หมูจะพามา ปลูกกุยช่ายนะคะ กุยช่ายที่ อยู่ในกล่องโฟมนะคะ แล้วในกล่องโฟมก็ไม่มีสารอาหารแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นกุยช่ายที่แม่หมูได้มาจากคุณยายนะคะ แล้วก็ได้มาจากคุณยายก็ยังไม่มีการแยกออกจากกล่องโฟมไปปลูกนะคะ กล่องโฟมก็ค่อนข้างที่จะทรุดโทรมนะคะ เก่ามากๆแล้วนะคะ แม่หมูก็เลยทำการนำเสียมนะคะ ถอนขึ้นมาจะไปปลูกใหม่นะคะ ในพื้นที่ที่มี แปลงว่างๆนะคะ หลงเหลือก็จะนำไปปลูกนะคะ นี่ค่ะ ดูนะคะ ต้นของเขาก็คือจะขึ้นโคนแล้วก็ ต้นเรียวเล็กนะคะ นี่เหมือนไม้จิ้มฟันเล็กกว่าไม้จิ้มฟันอีกนะคะ เหมือนเข็มเลยนะคะ แต่2กล่องถัดไปนู่นปลูกใหม่นะคะ ยังไม่สวยนะคะ เดี๋ยวจะเอา ปุ๋ยคอกโรยให้เขานะคะ กล่องนี้ก็คือยังไม่ได้ นำออกปลูกนะคะ นี่ค่ะที่แม่หมูนำเสียม ดันขึ้นมาขุดขึ้นมานะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะนำไปปลูกใหม่นะคะ จะพามาดูนะคะที่แม่หมูได้มาขนาดอย่างนี้เนาะ แล้วเราเอามาปลูกมันจะโตไหม มาดูตรงนี้นะคะ นี่ <laughs> จะเปรียบเทียบให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนที่แม่หมูได้มาก็ประมาณนี้เลยนะคะ เล็กเท่าเข็มเลยนะคะ เคยถ่ายคลิปให้ดูแล้ว ครั้งหนึ่งนะคะ ที่แม่หมูเล่าให้ฟังว่า ได้ต้นกุยช่ายมาจากคุณยายนะคะ ขนาด ลำต้นเรียวเล็กเท่าเข็มนะคะ มาดูกันว่าเขาจะโตไหมนะคะ อันนี้ก็คือเอามาจากกล่องโฟมนะคะ มาปลูกทดแทนต้นที่เขาตายนะคะ แต่ต้นที่ปลูกก่อนหน้านี้นะคะ นี่ก็ เริ่มสวยนะคะ เริ่มแตกกอจะปลูกประมาณ2ต้นนะคะ ต่อจุดหนึ่งนะคะ จะปลูกแค่ประมาณต้น2ต้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ นี่ ปลูก2ต้นเล็กๆอย่างนี้ พอเวลาผ่านไปก็ น่าจะก็หลายเดือนอยู่นะคะ เพราะว่าก็มีการขาดการบำรุงไปเป็นช่วงหนึ่งนะคะ แต่นี่ก็ถือว่าสวยนะคะ ก็ยาวน่าจะได้1ไม้บรรทัดแล้วนะคะ น่าจะประมาณเกือบ30 เซนน่าจะได้นะคะ เดี๋ยววันนี้แม่หมูจะทำการตัดด้วยนะคะ ตัดแน่นอนไปทำผักดองนะคะ แต่ก่อนที่จะตัดแม่หมูจะพาไปปลูกนะคะ นำตัวนี้นะคะไปปลูกใหม่นะคะ เพื่อให้เขาได้พื้นที่ใหม่แล้วก็ได้รับสารอาหารที่ดีนะคะ ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตขุดต่อแล้วก็จะพาไปดูแปลงที่จะปลูกนะคะ อันนี้ก็เพิ่งรดน้ำเสร็จนะคะ วันนี้จะตัดนะคะ นี่ค่ะ กุยช่ายของแม่หมูนะคะ ค่ะ พอดีว่าแม่หมูมีแปลงว่างอยู่ตรงนี้นะคะ พอดีปลูกผักกาดแล้วผักกาดมันมีหนอนกินผักกาดค่ะ ก็เลยถอนผักกาดทิ้งไปเลยนะคะ ไม่สวยนะคะ ก็พอดีขุดออกมาจากกล่องโฟมก็เยอะอยู่นะคะ ก็เลยจะทำการปลูกหมดนี่เลยค่ะ เดี๋ยวรอทำแปลงเสร็จค่อยนำตัวที่เขาแตกกอเยอะแล้วค่อยไปขยายอีกนะคะ ตัวนี้ก็ดูแลให้เขาต้นใหญ่ก่อนนะคะ ดูแลให้ลำต้นใหญ่สวย เวลาเขาแตกกอแน่นกันเดี๋ยวเราค่อยขยายไปอีกนะคะ ปลูกขยายไปอีกนะคะ ค่ะ แม่หมูก็จะทำประมาณนี้เลยนะคะ ก็ความเป็นจริงก็นำกรรไกรมาตัดนะคะ <laughs> ตัดอย่างนี้นะคะ จะตัดก็ได้ไม่ตัดก็ได้ ถ้าเราไม่ตัดมันก็โน้มตัวลงอยู่ดีนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเอากรรไกรก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ก่อนที่เราจะปลูกนะคะ ตัดแบบนี้เลยค่ะ ก็จะมีตัดรากนะคะ ตัดรากแล้วก็ตัดส่วนลำต้นนะคะ ก็พอดีมีต้นกุยช่ายเยอะนะคะ ก็เลยจะปลูก <laughs> 4-5 ต้น 6 ต้น 7 ต้นไปเลยนะคะ ต่อ 1 จุด 1 หลุมนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะแตกรากออกมาใหม่นะคะ ตัดอย่างนี้เลยนะคะ พอปลูกไปสัก2 สัปดาห์นะคะ ก็ค่อยนำปุ๋ยคอกนะคะ มาใส่ให้เขานะคะ เพิ่มสารอาหารเพื่อที่เขาจะได้เจริญเติบโตดีนะคะ นี่ค่ะแม่หมูก็จะตัดรากแล้วก็ตัด ใบนะคะ ตัดลำต้นนะคะ อันนี้ใส่ไปตั้งหลายนะคะ เล็กมากเลยนะคะ เล็กกระจิ๋วมากเลยค่ะ แม่หมูจะใส่จุดละ 6-7 ต้นเลยนะคะ เพราะว่ามันเล็กมากๆ เดี๋ยวเอาไว้ เขาเบียดกันแตกกอขึ้นมาแล้วเบียดกันแล้วค่อยมาเอาไปขยายเพิ่มให้ได้เยอะๆนะคะ ค่ะ เมื่อเราตัดรากตัดใบแล้วเราก็ทำการปลูกเลยนะคะ ก็จะแยกปลูกก็ได้หรือถ้ายังไม่มีพื้นที่เยอะนะคะ ก็ <laughs> ถ้ายังไม่มีพื้นที่เยอะนะคะ ก็ ปลูกแบบนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวรอเขา แตกกอแล้วแน่นกันแล้วค่อยแยกก็ได้นะคะ ปลูกเหมือน ปลูกผักทั่วไปเลยนะคะ อันไหนที่เป็นแผ่นเกาะกันมาก็ <laughs> อันไหนที่เป็นแผ่นเกาะกันมาก็จะปลูกง่ายอยู่นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลย แต่อันไหนที่แยกกันก็ ค่อยๆจิ้มค่อยๆปลูกนะคะ ค่ะ ปลูกง่ายนะคะกุยช่าย สำหรับท่านไหนที่สนใจพันธุ์นะคะ อยากได้ไปปลูกแม่หมูก็ พร้อมที่จะแบ่งปันนะคะสำหรับกุยช่ายนะคะ ปลูกเสร็จก็ รดน้ำตามได้เลยนะคะ รดน้ำตาม เดี๋ยวเขาก็จะงอกขึ้นมาเองนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูอันที่แม่หมูจะตัดนะคะ ค่ะ แปลงนี้ก็จะมีอันที่เหลือรอดจากช่วงหน้าฝนนะคะ จากหน้าฝนที่เขาไม่ตายก็เหลือรอดนะคะนี่ แล้วก็มีอันที่ปลูกใหม่นะคะ แซมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะห่างมากเลยนะคะ แม่หมูก็มีการปลูก แซมตรงกลางนะคะ ระหว่าง ต้นนะคะ ขออนุญาตวางเข่งนะคะ เดี๋ยวจะพามาตัดนะคะ ตัดให้ ลึกๆถึงด้านล่างเลยนะคะ นี่ กุยช่ายของเราก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ความยาวเกือบ1ไม้บรรทัดได้เลยนะคะ นี่ ค่ะ ก็ ส่วนมากแม่หมูจะตัดไปทำผักดองนะคะ ก็ วันไหนคิดอยากกินสดๆก็ กินกับ น้ำพริกก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราไม่ปล่อยไว้นานนะคะ ถ้าเราไม่ปล่อยไว้นานมันก็จะไม่ค่อยมีใบเหลืองนะคะ ก็จะง่ายต่อการทำความสะอาดก่อนที่จะไปทำผักดองนะคะ ก็มีพยายามเด็ดส่วนที่เหลืองออกนะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะง่ายนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราทิ้งไว้นาน มันจะเป็นใบเหลืองๆโรยลงมานะคะ ย้อยลงมาตามดินนะคะ ก็จะยากต่อการทำความสะอาดจะนานนะคะ แต่ถ้าเราตัดเป็นประจำนะคะ ไม่ให้เกิน1 เดือนตัดครั้งหนึ่งนะคะ จะสวยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวทำการตัดนะคะ ก็สวยนะคะ ไม่ค่อยมีใบเหลืองนะคะ ถ้าเราตัดเร็วเนาะ ถ้าเราตัดไม่ให้เกิน1 เดือนตัดครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเขาก็จะแตกกอมาใหม่นะคะ สมมุติว่าต้นนี้เป็นแค่กอเดียว เขาก็จะแยกออกจากกันเป็น2ต้นนะคะ จะเป็นกอใหญ่กว่าเดิมนะคะ รอบถัดมาหลังจากที่เราตัดจะเป็นกอที่ใหญ่ขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ตัดลงไปลึกหน่อยนะคะ ลึกลงไปในหน้าดินนะคะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ รอบหน้าอาจจะสวยกว่านี้นะคะ เหมือนรอบนี้กำลังใหญ่กำลังโตนะคะ กำลังงามเลยค่ะ <laughs> นี่ค่ะ กินกับผัดไทยอร่อยมากเลยนะคะ เขาจัดเสิร์ฟกับผัดไทยเขาก็จะตัดประมาณนี้นะคะ ตัดประมาณนี้เนาะ เสิร์ฟกับผัดไทยนะคะ สวยๆงามๆเลยค่ะ เอาก็จะมีนี่ค่ะ ต้นที่ปลูกใหม่นะคะ ระหว่างแซมนะคะ แซมระหว่างกลางนะคะ มันค่อนข้างที่จะเหลือพื้นที่ว่างเยอะนะคะ ก็เลยนำมาปลูกแซมนะคะ ก็ยังไม่โตเท่าไหร่ เดี๋ยวอีกสักสัปดาห์จะมาตัดนะคะ ถ้าไม่ค่อยสวยคือตัดทิ้งเลยนะคะ จะไม่ไว้นะคะ ถ้าเราปลูกใหม่ๆ ถ้าเราปลูกครบ1 เดือนนะคะ แล้วเขา ได้ประมาณนี้นะคะ เราก็ทำการตัดเลยนะคะ ตัดเพื่อเร่งการเจริญเติบโตให้เขานะคะ เขาก็จะขึ้นมาต้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็จะแตกกอออกเรื่อยๆนะคะ จากประสบการณ์ ที่แม่หมู ปลูกมาได้ เกือบ1 ปีนะคะ จะเข้าใจเรื่อยๆนะคะว่า ต้นกุยช่ายเขาจะ เจริญเติบโตไปในรูปแบบไหนนะคะ เดี๋ยว หน้าฝนปีนี้นะคะ แน่นอนแม่หมูจะ ทำแปลงยกสูงนะคะ จะทำแปลงให้สูงขึ้นนะคะ เพราะว่าช่วงหน้าฝนก็คือ ฝนตกชุกแบบตกทุกวันตกหนักๆทุกวันเขาก็มีส่วนที่ตายไปเยอะเลยนะคะ เป็นอีหยังลูก
ตาม
มาเล่นกองดินเร็วๆมาเล่นกองดินกับหมาหน่อยเร็ว
เล่นน้ำหมาหน่อย
ไปเล่นกองดินกับหมาหน่อยเร็ว
อย่ายากเด้อ ยัง โอเค
โอ้น้องหิวน้ำ
แล้วบอก
น้ำหิวน้ำ